สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC ทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยเฮงลุงเรื่องน้องอันพารวย กับพระอาจารย์ปริศนานะครับ เพิ่นให้เลขอย่างเลขล่างอย่างเดียวนะครับ ที่เป็นอะไรตามมาฟังนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นนทิยาได้แบ่งปันมาให้จัดทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ FC ทุกท่านได้ฟังนำกันนะครับ ว่าที่เป็นอย่างไรนะครับ ตามไปฟังนำกันพร้อมกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์ปริศนานะคะ แนวทางของเพิ่นจะน้อยๆเน้นๆนะคะสำหรับคนทุนหน่อยห้ามพลาดนะคะงวดถัดไปหันเพิ่นให้62นะคะ เลขออก65งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้97เลขออก99นนทิยาสังเกตการเลขลักเพิ่นบ่หลุดเลยนะคะ แต่ว่างวด70น่ะก็เขาเต็มๆนะคะ70หรือ73นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้หางเดียวหางเดียว100%เน้นเน้นลางอย่างเดียวจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนากับลุงเฮงนะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
มันเด็กมาเที่ยวลำวงอ่ะ
ฮัลโหล
พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้านนทิยาว่าจังได
โมมีหยังดอกค่ะ มีแต่แนวทางนั่นล่ะอย่างอื่นบ่มีลุงเฮงเพิ่นมาถ่ายคลิปเพิ่นก็เลยอยากได้คลิปพระอาจารย์ว่าเลขพระอาจารย์มันมีตารางแล้วก็บ่หลายคู่เพิ่นก็เลยอยากได้เสียงพระอาจารย์อยากขอสัมภาษณ์นำแม่ค่ะได้บ่ค่ะ
เออ ได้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 
ครับผมกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
บ่มีปัญหา เออ เออเจริญพรลุงเฮง
ครับวันนี้พอดีมา
เออ งวดนี้
ครับผมเชิญเลยครับ
งวดนี้พระอาจารย์ว่า
เชิญมาฟัง
เอออันเดี๋ยวก่อนเด้ออันงวดนี้พระอาจารย์ว่าเลขมันคือสิมาแบบเก่าพระอาจารย์เอาไปส้นเลขคู่ขี้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อันหลักหน่วยคู่ขี้มันทั้งเบิดมันมีอยู่6 0เอาไปส้นกันตัวเดียวกันเบิดเลยเพราะว่าคือว่างหันเดี๋ยวว่างหันเอาว่างหันกับส้นกันได้แค่30มานี่เอาเลขเด่นมาจับพระอาจารย์ก็ว่ามันมีเก่าอยู่แต่ว่าเอาเลขเด่นมาจับมันมีตะเกียบนี่บัดก็เลยพอเอาเก่าว่ามักเพราะว่ามันเก่าเก่าออกวังหันออกไปสองหมวดหนึ่งก็เลยบ่มักเลยเอาเลขเด่นมาจับได้เลยได้เจ็ดตัวเดียวที่แรกหลักสิบก็ว่าหากับเก้ามักหาแห้งบัดมาไล่เลขดับก็ว่าดับหาเลยเหลือเก้าตัวเดียวเอา97หางเดียว
ค่ะ97หางเดียว ออก99
งวดนี้คือกันเอาเลข คู่ขี้มาไล่ มันทั้งหมดเลขคู่ขี้มันมี5 6 0ตัวเดียวกันหมด ทั้ง6 0มาไล่ย้อนหน้าย้อนหลังแล้ว หันมา6 0บ่ผ่านจักเถื่อแต่ว่าสิจับผิด ก็เลยเอาเลขเด่นมาจับคือเก่าหันละ หลักหน่วยล่างเอาเลขเด่นมาจับคือเก่าหัน เลขเด่นกับ สูตร มันกะปกติมันกะส้น3บ่ส้น2ส้น3บ่ส้น2ต้องหันละปกติคันส้นเบิดทั้ง5 สูตรบ่เหลือมา งวดนี้ก็ส้นตัวเก่าอีกละส้น7ตัวเก่าหลักหน่วยบ่ต้องไปเอาตัวอื่นนะ
7หลักหน่วยเลยแม่นบ่ค่ะ
7หลักหน่วยตัวเดียวล่าง แล้วก็8ก็ได้
7
เอาเลขเด่นมาส้นแล้วมันมี 8 0 2 4หลัก10เด้อ
ค่ะ
8 0 2 4มีอยู่4ตัวเอาเลขเด่นมาส้นแล้ว เอา8ตัวเดียว
เป็น8หลัก10บ่ค่ะพระอาจารย์
แมน8หลัก10ตัวเดียว
8หลักสิบ7หลักหน่วยบ่ครับ
8 7 หางเดียว
87หางเดียว
หางเดียว
8หลักสิบ
บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเลย
8หลัก 10
ขันยังว่ากัน
7หลักหน่วย
กับกัน85ตัวเดียว
อ๋อตกกันคือ 85นะครับ
ตัวกัน 85
กัน85ตัวอื่นบ่ต้องไปซื้อก็เสียเงินซื้อ งวดนี้มันส้นกันเต็มสูตรเนี่ยเต็มอัตราเลยเต็มแม็กเลยงวดนี้โอ้ เต็มอัตรา
FC เพิ่นมัก
อันเลขขี้นะครับเต็มอ่ะ
เพิ่นมักเลข FC เพิ่นอยากให้นนทิยาตามเลขพระอาจารย์มันจะน้อยคู่แล้วมันก็เป็นล่าง ลักมันเลขจับคู่บ่ถือลักมันก็บ่หลุดนะคะงวดนั้นให้662มันก็ออก65ให้97มันก็ออก99เพิ่นก็เลยว่ามันลักมันบ่หลุดเลยแต่ว่าถ้าคนหลุดก็คือได้นะคะพระอาจารย์ก็เลยต้องตาม
อันละอันหลัก สูตรเก่านี่แหละแต่ก่อนมันมาพอเต็มมันมาพอเต็มมันมาพอเต็ม5 0 6 0มันมาแค่3แค่3ส้นแค่3 0อันงวดอันสูตร62อ่ะ อัน62อันละ
ค่ะ
หลัก6แล้วก็มาหลักเก่าอันละคือเก่า
ค่ะ
งวดนี้ก็8 0 2 4
อ๋อ
เอา8ตัวเดียว
สรุปว่าพระอาจารย์ให้งวดวันที่1มิถุนายน2566นี่
เอา
เลข7เป็นหลักหน่วยเลข8เป็นหลัก10ให้เน้นๆเลยคือ87ตัวกันคือ85มันค่ะ
แม่นแม่นกันตัวเดียวแล้วก็เน้นตัวเดียว
กัน 85เน้น
เน้น
วันนี้
87
87กัน85เนาะครับ
แม่นแม่นแม่นเนาะลุงเฮง วันนี้ส้นเบิดทั้ง6สูตรเต็ม ส้นเต็มสูตรเลย
ค่ะ
7มันก็ส้นเต็มสูตรหลัก8นี่ก็ส้นเต็มสูตรกันบ่เหลือ บ่อยากให้ซื้อกันซ้ำ
อืม
บอกง่ายๆว่าบ่อยากให้ซื้อกันเลย
ใจว่าอยากให้กันเลยแม่นบ่ครับ
อยากให้ลงหางเดียวคือ87แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่อยากให้กันเลยเพราะมันส้นเต็มสูตร แม่น
เป็นล่างอย่างเดียว
ถ้าสิลงกันก็ได้
ครับครับอัน
เพราะว่าหวยงวดนี้สัญจรกันก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าสัญจรกับสัญจรกันมันมาเต็มสูตรจังสี่บ่เคยผ่าน
ผมก็ว่าสิลงกันเนาะครับ
มาเต็มสูตรจังสี่บ่เคยผ่านเลย
เลขลักนี่บ่ค่อยหลุด
มักบ่ลุงยิ่ง
ได้บ่ครับ
มันว่ามักบ่
จักมักบ่มักนะครับผมก็สิซื้อตัวนี้
มักบ่ 87 นี่มักบ่
ไปเห็นเลขอยู่เต้ากับตัวนี้ละ 87
มีตัวเดียวเด้อลุงยิ่งเด้อ
ไปเห็นเลขมามื้อนี้กับ 87 นี่นะครับผมสิเรียนตัวนี้ล่ะ
มีตัวเดียวหมด เพราะว่า8อันสูตรหลักสิบมันก็มาเต็มสูตรคือกันมาทั้ง5สูตร6สูตรคือกันเต็มตัวเดียวกันหมด
แบบเดียวกันกับงวดที่เป็น6บ่ค่ะพระอาจารย์
แล้วก็หลัก แม่นแบบเดียวกันกับ6แต่ว่าสูตร6กัน ยังมา3สูตรนึงเด้
ค่ะ
เก้ายังมา3สูตรนึงเด้ แต่ว่าสูตรนี้มาเต็มเบิดเลยเต็มเบิดทั้ง6สูตร
อ๋อ ถ้าเว้าเรื่องความมั่นใจนี่จักเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์
โอ้ยก็สิว่าเป็นคันสิว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็สิคุยโพดเนาะเอาแค่ร้อยก็พอ
ก็ สิว่าสิคุยเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
เอาเต็มร้อยบ่ครับ
เอาเต็มร้อยเลยเพราะว่าคันมาเต็มสูตรจังสี่บ่เหลือ
บ่เหลือเลยคือ8หลัก10นี่มันบ่ค่ะ
แม่น8หลัก10 7หลักหน่วยโตเดียวอีก
หางเดียวโคโล
หางเดียวโคโล งวดนี้
87 ตัวกันคือ85แทบบ่อยากให้กันเลยมันบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นแม่นแม่น
ครับผู้ใดใจง่ายแก่ถึงบ่ต้องกันเนาะครับผม
บ่ต้องกันขันใจใหญ่บ่ต้องกันเลย
ใจใหญ่เอาแต่ 87
ครับผู้ใดย่านขาดแรงขาดง่ายกับกันไว้จักหน่อย
กันไว้จักหน่อยก็ได้
ถ้าสิเว้าตรงๆคือ87หางเดียวบ่ต้องกลับแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเพราะว่าหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่อยู่แล้ว
ค่ะ
สรุปเน้นๆว่า
หลักสิบเป็นเลขคู่งวดนี้หลักสิบเป็นเลขคู่
หลัก 10
แต่ผู้ใดเอาเลขหลักสิบมาเป็นเลขคี่เสียเงิน
อ๋อ
ครับผม
หลัก10เพิ่นบ่เคยหลุดจักเที่ยนี่ อ้าว
อันบ่มีหม่องเว้าที่ครับผมอาจารย์ครับ หางเดียว บ่อยากกันก็บ่ต้องกัน แต่ก็ห้ามกลับอีกต่างหากนะ
หางเดียวลูกเองเลย บ่ต้องกัน
ห้ามกะ
บ่ต้องกันบ่ต้องกลับนะ
บ่ต้องกลับอีกต่างหาก
หางเดียวซะบ่นำลัง
งวดนี้เต็มร้อยงวดนี้
ครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อย
อ่ะเต็มร้อยนะครับ
เต็มร้อยงวดนี้เต็มร้อย
จะเกินร้อยเถอะเพราะว่ามันออกอยู่สารคามงวดนี้
กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะ
แม่นอยู่แม่นอยู่ บอกอยู่ ป้ารถ
ค่ะ
ครับ
ยา
ขอบคุณ
ผมกราบ
เจริญพรลูก
ค่ะ
นมัสการ
เอง
กราบ
คร
ขอให้รวยๆ
ับผม
นมัสการ
เด้องวดนี้
ค่ะ รูปตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นให้ งวดวันที่1 มิถุนายน 2566เป็นล่างอย่างเดียว7หลักหน่วย8หลักสิบ เน้นๆหายห้างเดียวคือ87นะครับ85นี่เป็นตัวกันไม่ต้องกลับนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ส่วนมากเลขหลักเพิ่นบ่หลุดนะคะถ้าผู้ใดกันพลาดเนี่ยรูดเลยนะคะข้างล่างนะคะวิทยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์ปริศนา
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงสิได้ฟังแล้วนะครับ การสรุป เลขของนนทิยาพารวยของพระอาจารย์ปริศนานะครับ สำหรับผมเองก็สรุปได้จังซี่นะครับ กับพระอาจารย์ปริศนาให้เลขล่างอย่างเดียว คู่เดียว มิถุนายน66นะครับ คือ87ไม่ต้องกลับนะครับ ตัวกันคือ85นะครับยัง ล่างอย่างเดียวนะครับ ก็หวังว่า FC คงสิได้ ฟังได้รู้ได้ทราบกันทุกๆท่านแล้วนะครับสำหรับผมก็คือสิมีส่ำนี้นะครับพบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ